สวัสดีนะครับ สมมุติว่าวันนี้นะครับเรื่องการเปิดจุดใหม่นะครับ หรือว่ากระเป๋าใหม่ของรหัสสมาชิกอินดีมนะครับ โดยเฉพาะรหัสที่เป็น LPF นะครับ เวลาที่ท่านขอเรื่องการเปิดกระเป๋าใหม่กับแอดมินเรียบร้อยนะครับแอดมินก็จะส่งรหัสซึ่งเป็นเบอร์โทรนะครับมาให้เราเพื่อกันไว้ไม่ให้เกิดข้อผิดพลาดนะครับ เวลาท่านล็อกอินเรียบร้อยมันจะออกมาหน้าตาแบบนี้ใช่ไหมสมมติว่านี่ใส่เบอร์โทรไปเรียบร้อยปุ๊บนะครับ ก็เลือกที่ตุนตุ๊กตาตัวสีขาวๆแบบนี้นะครับปุ๊บแล้วก็ให้เข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับ ก็คือเข้าไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวก่อนนะครับ ว่าน้องๆอ่ะเขาคีย์ถูกต้องไหมนะครับ อย่าเพิ่งสั่งซื้อเลยนะครับ อย่างผมเนี่ยเห็นไหมก็จะขึ้นเลยนะครับ ของจกสมิกมลหนึ่งซึ่งมันจะไม่เหมือนสมิกมลธรรมดานะครับ แล้วก็ไปดูรหัสผู้แนะนำว่าถูกต้องไหมอ๋ออันนี้คือผ่านละนะครับ อันนี้คือจุดที่หนึ่งแปลว่าเราตรวจสอบผ่านละ จุดที่สองนะครับ เวลาเข้าไปดูเนี่ยเข้าไปที่เวลาสมมติว่าถ้าเกิดท่านไม่ได้เข้าไปดูที่ข้อมูลส่วนตัวท่านได้ทำการสั่งซื้อสินค้าไปเลยนะครับ พอท่านทำการสั่งซื้อสินค้าโดยการสั่งซื้อ LPF ไปในระบบเรียบร้อย แล้วก็อยู่ในช่วงการส่งจะส่งสลิปไปให้แอดมินแต่ก่อนที่เราจะส่งสลิปไปให้แอดมินเนี่ยเราจะต้องมาเราจะต้องเข้ามาที่ใบสั่งซื้อก่อนใช่ไหมครับเขาเรียกว่า order number เนี่ยเวลาที่เราเข้ามาที่ประวัติสั่งซื้อแบบนี้นะ สังเกตง่ายๆเลยถ้าเป็นถ้ามันเป็นกระเป๋าใหม่อ่ะมันจะไม่มีรหัสการสั่งซื้อแบบนี้เลยใช่ไหมครับ ถ้ามันมีการสั่งซื้อแบบนี้เลย ให้เข้าใจเลยว่ามันคือรหัสเก่า หรืออาจจะเป็นรหัสหลักก็ได้นะครับตอนนั้นเนี่ยถ้าเป็นแบบนี้เนี่ยถ้าสั่งไปแล้วก็อย่าเพิ่งส่งสลิปเข้าไปนะครับ ก็ทำการยกเลิกซะนะครับ แล้วก็ติดต่อแอดมินขอรหัส password ใหม่อีกครั้งหนึ่งก็คือให้เขาเปิดกระเป๋าใหม่ให้เรา กรณีที่เราไม่รู้แล้วเราไปสั่ง LPF แบบนี้มันจะทำให้ระบบ ก็คือหมายความว่าระบบมันอาจจะไปทำให้จาก L หรือ LPF ไปเป็น LP จาก LP ธรรมดาเป็น LPF เลยก็ได้ ซึ่งซึ่งต้องบอกเลยนะว่ามันไม่สามารถแก้ไขได้แล้วนะครับ ตอนนี้นะดังนั้นพี่ๆต้องดูให้ดี เอาง่ายๆเลย ถ้ามีประวัติสั่งซื้ออยู่แล้ว นั่นแปลว่ามันคือรหัสหลักของเรานะครับ ถ้าเป็นรหัสใหม่จริงๆมันจะไม่มีประวัติสั่งซื้อเลยนะครับยังไงก็ตรวจสอบด้วยนะครับ คือน้องเขาสมัครให้จริงๆ พี่ๆก็ต้องต้องตรวจสอบให้ตัวเอง เพราะมันเป็นสิทธิประโยชน์ของเราเนาะ ลองดูนะครับ โอเคนะครับ